สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งมูลอีแม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง มูลอีแม่ มูลแม่ถ้าแม่บ่มีใบไห้สิมีได้ไว้บ่เนาะคันแม่บ่มีไห้นี่เนาะพี่น้อง โชคดีแม่เพิ่นจังมีไห้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งข้าวงามงามพี่น้องปีนี้ ข้าวงามคักจ้า ข้าวเล้าแตกจ้าปีนี้พี่น้องเอ้ย น้องชายเฮ็ดให้จ้าให้น้องชายเฮ็ดให้ทุกปีเลยค่ะนี่ หน้าปีหน้าปังให้น้องชายเฮ็ดหมด แล้วแต่เขาสิสีให้กินเนาะค่ะเนาะ ยามอยู่บ้านก็เขาก็สีให้กินนี่แหละค่ะเพราะว่าบ่มีกำลังที่สิเฮ็ดดอกจ้า เพราะว่า หาเงินยากหาเงินส่งลูกอยู่เนาะลูกเขาก็เรียนหนังสือจบมาแล้วล่ะค่ะยังทันได้มีการมีงานทำดอก เบิ่งบ่มาหน้าจักเทื่อ จนว่าเขาเจียวข้าว อันนี้คือสิแม่นข้าวเจ้า15ค่ะมันได้เจียวก่อนนี่เนาะ สงสัยสิเจียวเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องบ่ได้มาถามน้อง อยู่ บ่ได้มาหาเขาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเดียวกันล่ะค่ะแต่ว่ายังอยู่คนละ คุ้ม นี่ข้าว สิแม่นข้าวเจ้า15ล่ะค่ะนี่เกี่ยวแล้ว ไฮ่เดียว ไฮ่นี่ก็ประมาณไร่กว่าๆนี่ล่ะค่ะนี่พี่น้อง คิดว่า สิพากันมาเฮ็ด เรือนน้อยอยู่นี่แหละพี่น้องอนาคตมันสิเป็นจั่งใดเทิงย้านน้ำท่วมก็ป้องกัน เพราะว่าถ้าน้ำฝนตกดีน้ำซีมามันก็ อยากท่วมแน่อยู่หั่นจ้าถ้าแม่มาอยู่ก็สิได้ถมสูงๆพู้นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเล้าแตกพี่น้องเอ้ยปีนี้แน่นดีใจนำน้องให้ เบิ่งแหน่ งามงามพูนสุดไปพูนน้องน้องเขาเฮ็ด น้องก็เฮ็ดนาเก่งจักหน่อยอยู่ค่ะ หน้าปีหน้าปัง ให้แต่เขาเฮ็ดให้กิน น้องไผ่ปลูกบักฮุ่งไว้ บักฮุ่งก็กำลังงามโอ้ยโทษเด้อคุณเขาคุณน้ำเอ้ยเหยียบ พาไป <laughs> ถนนตัดพาลงมาหา สาขุดสาไว้น้องมันเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะค่ะเนาะ น้องจัดการให้หมดล่ะค่ะ มาอยู่ยามมาบ้านก็แล้วแต่เขาสิให้กิน นี่ ข้าวเล้าแตกพี่น้องเคยเห็นบ่ปีนี้ล่ะแตกคักๆ <laughs> งามงามพี่น้องท่วมหัว ลงไป ดู สิหมานข้าวให้เขาหมานแหน่เลยโตนซาดน้องก็ได้ แน่พี่น้องถ้าหมานข้าวให้อุ้ย เขาจะได้มางามขอใหญ่แท้ พุ่นน่ะ ข้าวงามคักจ้า สายทางไปกับปลูกบักพริกไปสักตัวน้อง นี่นะบักเขือ บักเขือไร้สาร บักเขือบักพริกไร้สารจ้ะ บักพริกมันดกดกเบิ่งดู บักพริกไหมดกให้ เขาก็เก็บไปให้กินเรื่อยอยู่ดอกยังบ่ได้มาหาเขาจักเทื่อ บ่ได้มาเก็บนำเขาจักเทื่อ พุ่นน่ะ ขยันทั้งเฮ็ดงานทั้งมาหา ปลูกบักพริกยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเลิกงานมา อันนั้นกับบักเขือจ้ะบักเขือไร้สารบักฮุ่งพุ่นน่ะกำลังงามกำลังเป็นดอก สะออน ขยัน บ่อึดกินดอกซ้ำสิกินนี่ จ้ะ ถ้าเฮ็ดงานอยู่น้องก็ได้ เฮ็ดงานทั้งแลนมาปลูก พุ่นละจ้าเพิ่นปลูกไปนำ <laughs> เพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นนั่นเกตบ้องแรงนี่แหละพี่น้องเบิ่ง ปรับบ้องแรงนี่แหละเฮ็ดถนนลงมาหา ทางนี้ส่วนทางนี้ เบิ่งนะจ้า เขาแม่เขาเล่าแตกเอ้ยสะอ่อนเขาน้ำนองบ่มาจักเทีย ทางนี้ก็เป็นน้องปลาจ้ะน้องปลา ย่ามสากับย่ามพุ่นละพี่น้องย่ามสงกรานต์พุ่นละพี่น้องมาตุ่มมาห่วมกันพุ่นละค่อยสาสู้กันกิน จ้ะ สะอ่อนบักพริกเพิ่นให้พุ่นน่ะ เอ้ยกำลังเป็นหน่วยเห็นไหม หน่วยสุกท่านได้หลายเป็นได มันขยันอีหลี <laughs> ขยัน นะ เอาเหล้าแตกอีหลีอีหลอ <laughs> อันนึกว่ามันบ่ทันได้เจียวหม่องหัน มาอันออกมาเบิ่งมาเอาดินไปปลูกผักอยู่บ้านไหมจ้าปลูกใส่กระถางนั่นล่ะ ก็เลยออกมาเบิ่งหน้ากันนะเบิ่งมูลอีแม่กันนะสนอ <laughs> โอ้ยงามคักดีใจน้ำนองให้บ่ท่วมดอกปีนี้พี่น้องเล่าแตกคักๆพุ่นน่ะ สุดไปพูนหม่องเขาเฮ็ด น่าจ้ะ งามงามคักงามแน่ บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยหน้าก็ได้เฮ็ดแตะโดนแล้วสู้บ่ไหวเฮ็ดผู้เดียว แต่จ้างคือเก่าบ่หม่อมน้องคือเก่า น่ะ บักพริกเพิ่นปลูกอันมื้อนี้กำลังปลูกใหม่จ้ะนี่ ปลูกใหม่ ล่างเพิ่นก็มีผักตบนำนะ เห็นแต่เก็บไปให้กินบ่ฮู้ว่ามีผักตบ นี่ไหม พริกกำลังปลูกใหม่มื้อนี้ กล้วย กล้วยอยู่ทางเทิงบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งปลูกไว้ทางเทิง อันบ่แม่มูล แม่เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเอ้ยได้สิมีแนวให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โชคดีแม่จังมีมูลให้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ บักพริกเพิ่นก็ปลูกหลายอยู่ตอนนี้ แม่จ้าพาเบิ่งไปเลาะเบิ่ง โอ้ ทางนี้ก็มีบักเขือ อันนี้มันแก้ว สงสัยสิปลูกไว้เอาแนวแหละพี่น้องนี่ บ่หลาย แนวบ่หลาย สิปลูกไว้เอาแนวซั่นตั่วเพิ่น เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย โชคดีจังมีน้องเฮ็ดให้กิน โชคดีจังมีมูลอีแม่เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำแม่นตาย ได้ซื้อข้าวกินตายแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักเขือเพิ่น <laughs> ผักไร้สาร ปลูกบ่ใส่หยังดอกนี่ ปลูกธรรมชาติ เพราะว่าดินมันดีเนาะค่ะเนาะ ดินมันงาม เขือเพิ่น เพิ่นปลูกจั่งซี้ล่ะบัดตี้ ทางพุ้นก็เป็นบักม่วงบักหยังเพิ่นปลูกใหม่ ดีดีดี เป็นบักอึทางพุ้น หม่องนี้ก็เป็นป่ารกๆ อยู่ค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้กรีดทันได้ปรับเนาะ มีหม่องช่องว่างไว้จักหน่อย จักงานนี่ล่ะพี่น้อง หม่องนี้ เพิ่นเป่งน้ำมา น้ำมันไหล เป่งน้ำออกจากเขา มามุมนี้ โอ้ ดีดีดี เอา มีฮอดป่าข้าวโพดอยู่ทางใน <laughs> ป่าข้าวโพดอยู่ทาง เพิ่นเป่งน้ำออกจากเขา <laughs> เป่งน้ำออกจากเขา น้ำมันหลาย ฝนตกมามาหนึ่งนี่ล่ะจ้า ดีอยู่มันบ่ท่วมเนาะ บ่ท่วมเขา คุณเขาคุณน้ำอยู่ โอ้ย แม่ โอ้ย ปลา ปลามาเล่นน้ำพี่น้อง ไปไสแล้ว ตื่นคน ไปแล้ว บักพริกนะจ๊ะ พริกกะหลาย ปลูกนำสายทางไปนี่ น้องไผ่มันดุ ดุ ดุพี่น้อง น้องไผ่ดุอุบาทพุ่นนะ บักพริกมาจ้า สบลบอยู่ ก้นสั้นสาบลาบอยู่ โอ้ย แม่เอ้ย คุณเขาคุณน้ำให้น้องมันหมานนี่เด้อแม่เอ้ย เขาเล้าแตกเด้โตนน้อง เฮ็ดตาไฮ่ตานาอยู่นี่ มีแต่น้องไผ่หาเงินส่งลูกเรียน มีรายได้เสริมก็คือเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ล่ะค่ะ เล้าแตกเด้อ เล้าแตกเด้อ เขาก็ได้ อ่ะ คลิปนี้ก็มาเบิ่งมูลแม่เนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมูลแม่ บรรยากาศมูลแม่ <laughs> คุณเขาคุณน้ำ โชคดีจังอีพ่ออีแม่จังมีมูลไว้ให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศไอ้ทุ่งไฮ่ทุ่งนามาให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตาม มาดามบ้านนา มาดามบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดคลิปก็บ่เก่งดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดตามเจ้าของเฮ็ดได้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ มีหยังกะติชมได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ น้อมรับคำติชมทุกๆ คนเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย